สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้าวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พ่อแม่กินข้าวเช้านะคะ แม่กินโจ๊กใส่ไข่ ลูกสาวคนโตซื้อมา <laughs> โจ๊กไข่ลวก <laughs> พ่อใส่แว่นหล่อเชียวนะ
พอแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
พอแล้วมั้ง
เอาแว่นออกอ่ะ
อืม
<laughs>
เดี๋ยวฟัง
เขามองเขามองแม่ เอาผ้ากันเปื้อนออกดิ เอาผ้ากันเปื้อนออกกัน ผ้ากันเปื้อนออกก่อนก็ได้ เอ้ยยังไม่ได้ก็ได้แล้วแต่ สวัสดีค่ะ พ่อทานข้าวอิ่มแล้วเนาะ กินยากินกล้วยเรียบร้อยแล้ว วันนี้มีชามะนาวกับน้ำเต้าหู้นะคะ ชามะนาวกับน้ำเต้าหู้ พ่อกินอิ่มก่อนแม่นะคะ
อ๋อก็ทำไม่ว่า
ฮะ
อืม
พ่อกินอิ่มก่อนแล้ว กินกล้วยกินยาหลังอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้ว
เก่งมากๆเลย
แล้วเหรอ
จ้ากินแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวมันเอาแว่นไปเก็บให้ จะเข้าห้องไหมเนี่ย เข้าห้องไหมหรือนั่งนี้ก่อน ให้แม่กินดูแม่กิน เข้าห้องไหมหรือว่านั่งเป็นเพื่อนแม่ก่อน
หลับละ
กินยาแล้วไง ยามันทำให้พักผ่อนไง ใช่ไหมนะ
อืม หลับละ หลับละ
แม่กินไว้แม่กินเถอะ เอาแว่นไปเก็บให้เอาแว่นเก็บให้
ไป ไปไปไป
เอาไปไว้ที่เดิมแหละ
จะนอนหลับ
ทำ จะหลับ
อืม จะไปนอนแล้วเหรอ
อืม
จะไปนอนแล้วใช่ไหม หาวแล้วหาวแล้ว ยามตรงนี้ค่ะ
อืม กำลังเล็ก
เข้าห้องไหม
อืม
เข้าห้อง เขาหิวและรีบกินข้าว
เออ ไม่ใจ
แว่นตาไปเก็บแล
อื้ม
ว <laughs> เดี๋ยวพ่อจะเข้าห้องไปพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวดูแม่กินโจ๊กก่อนนะคะ
อืม
<laughs> โอเค สี่นาที สามนาทีสามนาที เดี๋ยวส่งพ่อก่อนนะ ไปเข้าห้อง เข้าห้องว่า
อืม
โอเคไป
อืมไม่ได้
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เออ
เก็บแล้วเรียบร้อยที่เดิมแหละที่แหละพ่อ เดินไม่ไหวแล้ว
เออ เออ
เดี๋ยวไปเปิดพัดลมให้
เออ